สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT TOUCH Channel วันนี้เราอยู่กันในเกมโปเกมอนเวเดไฮบรา โอเค ก็ขอเรียกว่าเป็นโปเกมอนวันพีชละกันนะ ต่อจากครั้งก่อน ไปเก็บเลเวลมาให้โปเกมอนแล้วนะ ก็เป็นเลเวล 15 นะตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ไม่ได้เก็บนะ ตัวนี้ยังเลเวลเท่าเดิมอยู่ ตัวนี้ที่ไปเก็บเลเวล 15 มาเพราะต้องการจะให้มันมี 4 ท่านะ พอเป็นเลเวล 15 มันก็จะมี 4 ท่านะ ก็จะได้ท่าเป็น Confusion กับท่า Leech มานะ 2 ท่า เพราะตอนแรกนี่เราจะมีแต่ท่า Take Down นะ ซึ่งท่า Take Down นี่มันจะทำให้เราโดน damage ไปด้วยนะ ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อเราต้องมาตรงนี้ก่อนนะ มาที่ถนน 22 เราจะโดนท้าสู้ตรงนี้นะ นี่มีคนมาท้าสู้กับเราแล้วนะ ชื่อว่าโลแกน เฮ้ย โลแกนที่เป็น X-Men เปล่าทุกคน น่าจะใช่โลแกน <laughs> คนละโลแกนกันนะ แต่เมื่อกี้หน้าตามันเหมือนการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยนะ การ์ตูน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอะหน้าตามันแบบ นึกชื่อเรื่องไม่ออกดูดิ มันจะมีแผลที่หน้าเลยนะ เป็นแบบหน้าบากแล้วก็ผมสีนี้เลย การแต่งตัวก็ใช่นะ แต่ว่า จำชื่อไม่ได้ว่าเรื่องอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ มูจินิดาเนะ มีอะไรเหรอ อ้าว หนีไปแล้ว มีอะไรเปล่าวะ ตามไปดูนะ ทางนี้ปะเนี่ย ไม่มีทางขึ้นน่ะ อันนี้หน้าโปเกมอนลีกแล้วเนี่ย โดนท้าสู้นะ มี2ตัว เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เลเวล 45 โอ้ยสู้ไม่ได้หรอกทุกคนอย่างเงี้ย 45 นะ ไอ้บ้า ยังไงก็ไม่ชนะ ไอ้บ้าเอ้ย ขี้โกงเกิน เลเวล 45 teleport หนีไป โอเคเรียบร้อย เสียตังค์120 บาท ยังดีนะ เสียตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดูเหมือนว่ามันไม่มีทางไปแล้วนะเมื่อกี้ แล้วมันมีฉากของมูจิจิดาเนะทำไมวะน่ะ ไอ้บ้าเอ้ย โดนตบเลย ซื้อของไม่ได้ด้วยเหรอ ซื้อของก็ยังไม่ได้ ว่าจะซื้อรีเพลซะหน่อยนะ เข้าได้ยังเนี่ยยิม ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะยิมนี้ ลองมาทางนี้ดู โดนฝั่งทางอ่ะตรงเนี้ย ไปไม่ได้นะทุกคน แต่เราต้องไปตรงเนี้ยแหละ โอเค เราต้องกลับไปเมืองแรกก่อนทางนั้นอ่ะ เราต้องทำ2สิ่งก่อนนะก่อนที่เราจะผ่านทางเมื่อกี้ได้ สิ่งแรกคือเราต้องไปสู้กับคนบนสะพานนะ แต่เราก็ทำอันไหนก่อนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบเรียงตามขั้นตอนนะ อันนี้เราจะลงกลับมาที่เมืองแรกก่อนนะ มันจะมีคนยืนนะ คนนี้นะ เราก็มาคุยกับเขานะมันจะเป็นกับ มันจะ18บวกนิดนึงนะตรงนี้ คือเหมือนกับว่าเนี่ยมันจะเหมือนกับว่า <laughs> พูดดีไหม มันจะเหมือนกับว่าต้องการจะมีเซ็กกับเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ โอเคนี่เราก็ยอมรับไปนะ อันนี้มันก็ห้ามดูนะเด็กๆไม่ควรดู มันก็เลยไม่แสดงภาพให้เราเห็นนะมันก็จะมีโอ้ซีดโอ้เยดอะไรแบบนี้นะ <laughs> ซึ่งมันแบบ มีเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ โอเคเราแค่มาทำตรงนี้นะ ทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วเราก็กลับไปทางเดิม เหมือนเกมมันบังคับให้เราทำด้วยนะ ไม่งั้นเราก็จะผ่านทางเมื่อกี้ไม่ได้ ติดเลทนะเนี่ย มาเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าเราผ่านได้หรือยัง ไอเด็กคนนี้มันฝางเราจริงๆจังๆเลยฮะ มากลับมาดู เนี่ยทุกคน เนี่ยเป็นไงมันฝางมันหายไปแล้วนะไอคนที่ฝางอ่ะ โห ต้องให้เราไปทำอะไรแบบอย่างนั้นอย่างนั้นนะไปบะบะโอบะบะนะ ถนนหมายเลข2ลุยกันต่อเลย โอเคโดน TOUCH เจ้าเด็กหมวกแดง Confusion ถ้า Confusion นี่ โปเกมอนตัวนี้เรียนได้ตอนที่มันเลเวล10นะ ก็ดีนะเรียนท่านี้ได้ ถ้าใช้ได้แต่ถ้า Take Down คงไม่ไหวนะ พอใช้แล้วเราก็โดน damage ด้วย ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ ตีไปเรียบร้อย ตอนนี้ก็มีท่าที่ตีได้2ท่านะเป็นท่า Confusion กับ Take Down ส่วนอีก2ท่านั้นตีไม่ได้นะ ท่าหนึ่งน่าจะเป็นท่าแบบ เป็นท่าเพิ่มพลังป้องกันนะส่วนอีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าแบบหลับเพื่อฟื้น HP นะ ของโปเกมอนตัวที่ใช้อยู่ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เก็บเลเวลให้เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นประเภทเดียวกับตัวเนี้ย ผมไม่ค่อยชอบใช้โปเกมอนประเภทเดียวกันเท่าไหร่ด้วยนะ มันไม่ค่อยหลากหลาย ก็เลย ยังไม่ได้เก็บให้เก็บตัวเดียวพอ ที่เก็บเลเวลมาก็เพื่อที่จะให้เดินทางได้ง่ายขึ้นนะ จะได้ไม่เสียเวลา เวลาสู้กับพวกเทรนเนอร์ข้างทางจะได้แบบรวดเร็วขึ้นนะ อันนี้น่าจะเป็นป่าดงดิบนะทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เราโดนต้นไม้ท้าสู้เหรอเนี่ย What <laughs> มันมีคนแอบอยู่ใต้ต้นไม้มองไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย แอบซะเนียนเลย ขอให้เจอโปเกมอนไม่ถี่ด้วยเถิด เมื่อกี้จะซื้อ repel ก็ไม่ยอมขายนะ ไม่ยอมขายของให้เรา โปเกมอนตัวเมื่อกี้มัน ผมจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ดิ ต้องเป็นร่างแรกนะ ร่างแรกมันจะหน้าตาเหมือนกันเลยนะ แต่พอเป็นดักแด้แล้วมันจะแยกได้นะ ว่าตัวไหนจะวิวัฒนาการเป็นอาเกฮันหรืออะไรอย่างนี้นะ อันนี้อะไรอ่ะ เราลงมาในบ่อน้ำเหรอเนี่ย เห็นแต่หัวนะ <laughs> มีแบบนี้ด้วย ลงไปในบ่อโคลน ข้างหน้านี่สู้อีกแล้วมั้งเนี่ย 3ตัวเลยวะ นี่ตีติดคิไปนะ ติดคินี่มันก็จะทำให้ตีปกติแรงขึ้นนะ ตัวสุดท้าย ตัวนี้ใช้ Confusion ไม่ได้นะ ต้อง Take Down อย่างเดียวเลย ชนะคนหนึ่งก็ได้ประมาณ 70 บาทนะ 70-60 ประมาณนั้น จมน้ำ <laughs> ได้เป็นอดีโดสนะ เป็นไอเทมแก้พิษ ทางตรงนี้มีทางแยก ทางนี้ไปไหนเนี่ย ซ้ายไม่มีอะไรขึ้นบน อ๋อ มันก็เป็นทางเชื่อมกันอยู่ดีนะ ขึ้นนี่เหรอ เอ้ย ทุกคน ขึ้นได้ว่ะ เฟี้ยวอ่ะ ดูดิ วิชานินจาหายตัว <laughs> โอเค เลิกเล่นนะ หายตัวบ่อยไปละ เอ้ย อะไรอ่ะ มีคนขอความช่วยเหลือนะ อ๋อ มันกำลังถูกเจ้าโปเกมอนตัวนี้ทำร้ายอยู่นะ เราก็ต้องยั่วยุนะ ตอนนี้เรากำลังยั่วยุมันนะ ไอ้เจ้าปีศาจ หน้าตาขี้เหร่อะไรประมาณนี้นะ ยั่วยุมันเลยมาทำร้ายเรา ไม่นะ โปเกบอลของเรา โปเกบอลล่วงเหรอ หรือไง อ้าว มีโปโปะมานะ โปโปะมาจัดการ โดนไป โดนไป โดนไซโคนไปนะ สุดยอดมากเลยโปโปะ โอ้ย ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ อ้าว มันชวนโปโปะไป ร่วมเดินทางกับมันนะตอนนี้ โอเค มันก็จะจับแล้ว จับเรียบร้อยไปแล้วนะ จับโปโปะได้ไปละ อันนี้ก็มาขอบคุณแล้วนะที่มาช่วยมันนะ จากเจ้าโปเกมอนตัวเมื่อกี้ แล้วก็ตอนนี้กำลังแนะนำตัวกันนะ มันบอกว่ามันชื่อว่าลิทนะ มันก็เป็นลูกของ gym leader นะ ลูกของ gym leader เมืองซิลเวอร์ และเดี๋ยวทีนี้มันก็อยากจะประลองกับเรานะทุกคน มี2ตัวก็อยากจะลองฝีมือโปโปะที่เพิ่งจับได้เมื่อกี้นะ แต่โดนเราตบทีเดียวร่วง <laughs> เราเหมือนโกงเลยนะ เพราะว่าเราเก็บเลเวลมา เป็นไง easy มาก จัดการได้อย่างรวดเร็ว เอ้ย จะว่าไปมันเหมือน gym leader ภาค Stone Dragon เหมือนกันนะ ยิมแรกคนเนี้ย ชื่อนี้เลย ชื่อลิท เดี๋ยวมันก็จะไปรักษาโปเกมอนนะ แล้วมันก็บอกว่าหวังว่าจะได้พบเราอีกนะ ไปต่อกันนะทุกคน ได้โปเกบอล1ลูก เมื่อกี้มันบอกว่าพ่อของมันเป็นไอ้นี่นะ เป็น gym leader นะ นี่น่าจะทางออกแล้วปะ โอเค มาโผล่ที่ถนนหมายเลข2ไปตรงไหนเนี่ย มาจะไฟก็มานะ ถือว่าเป็นการเก็บเลเวลเพิ่มไปในตัว โอเค ล่วงไป ไม่เปลี่ยน ตีไป แมลงเต่าทองนะ เคยกินกันปะ ปลาหมึก แมลงเต่าทอง ของอร่อยเลยนะ โดนท้าสู้อ่ะ เจ้าเด็กใส่หมวกแก๊ปสีแดงอีกแล้ว ติดขี้ไป มันเริ่มให้เงินเยอะแล้วนะ ตรงนี้เหรอ อย่าบอกนะว่าภาคนี้ต้นไม้เป็นแบบนี้นะทุกคน <laughs> ใช่ไหม ทำไมต้นมันใหญ่จังอะ เนี่ยเราต้องใช้ท่าคัดตัดนะ คือมันต้นใหญ่มากอะทุกคน โอ้โห ต้นไม้ใหญ่มากภาคนี้ บายบาย โอเคมาถึงเมืองใหม่แล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ มีอะไรวะน่ะ เมืองนี้ฉันหวังว่ายิมจะไม่ปิดนะ มันว่างั้นนะเมื่อกี้ คุณจอย ฮิวกันก่อนนะ thank you ไป แสดงว่าเมืองนี้มียิมนะทุกคน ว่าแต่ยิมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวขอเซอร์เวย์บ้านก่อน เราเพิ่งเดินทางมาถึงนะ ทำความรู้จักก่อน ไม่มีอะไรเลย ขึ้นไม่ได้อีกแล้วนะ ภาคนี้นี่ขึ้นบนบ้านไม่ค่อยได้นะ โอ้ดูการสร้างเมืองมันดิ <laughs> ตาลายหมดละ ทางไหนเนี่ย ข้างล่าง ข้างบน ข้างบน ข้างล่าง เอ้ย นี่ไงทุกคนยิม โอ้ เป็นหัวอีวากเลยนะ เข้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เข้าได้อ่ะ ขอลองเข้าดูนะ โว้ เข้ามาข้างในเป็นแบบนี้หรอ รูกลางแล้วกัน รูกลางอีกที โอ้ ลึกมากอะทุกคน เอ้ย ทำไมผมเข้าแล้วเจอแต่รูกลางวะ มันไม่ได้ลึกแล้วล่ะผมว่า เราเข้าผิดรูเหรอ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรครับ <laughs> ออกดีกว่านะ งงว่ะ โอ้โห แล้วจะออกถูกไง อ๋อ ออกก็แค่รูเดียว แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันต้องไปรูไหนอะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ค่อยลองมามั่วนะ เดี๋ยวขอ survey เมืองก่อนนะ เผื่อมันมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำนะ มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ การจะเข้าไปสู้ยิม มันจะต้องมาเดินสุ่มอะไรให้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน <laughs> เอ้ย อะไรอะเมื่อกี้ อ๋อ แลกโปเกมอนนะ แต่เราไม่มีอะ ตัวที่เขาต้องการ คุณตา เอ้ย อะไรคุณตา โอ้ย ฉันไปไม่ได้สิเนาะ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ไปไม่ได้ เฮ้ย คุณตาท่าทางจะไม่ได้นอนนะทุกคน ดูดิ <laughs> เป็นหมีแพนด้าเลยนะตา <laughs> แหม ขนาดหลับแล้วยังจะแบบไอ้นี่อีกนะ ยังจะบอกเราว่าไปไม่ได้อีกนะ ไม่มีใครให้อะไรเลยนะ การสร้างบ้านเหมือนกันเปียบ ทุกบ้านต้องมีเกมวางตรงนี้นะ เนี่ย มีเกมวางไว้ เกมหรือการน้ำร้อนวะนะ การน้ำร้อนอะไรมีจอยด้วย เหลือที่นี่ที่เดียวละ อะไรอ่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ปะเนี่ย เข้ามาแล้ว มีอะไรไหม ลองไปดูข้างบนก่อนแล้วกันนะ ค่อยมาดูข้างล่าง เอ้ย นี่ไง เราเจอแล้ว เจอลิสนะ เอ้ย คนนี้คุ้นๆ อ๋อ ลิสอยู่กับบาล็อกนะทุกคน บาล็อกเป็น leader ของยิมนี้ เอ้ย ของเมืองนี้ อ๋อ ที่มันบอกว่าพ่อมันใช่ไหม พ่อมันนี่คือบาล็อกใช่ไหม นี่พูดถึงเอ็ดนะ เรามาถามว่า เคยพบเอ็ดหรือเปล่า จริงๆโปเกมอนภาคนี้มันคล้ายๆเหมือนเอาเรื่องในการ์ตูนวันพีชมาใส่เยอะเหมือนกันนะ ถ้าเป็น EP แรกก็ มีเรื่องเอ็ดช่วยเราแบบแล้วยอมตายแทนเราอะไรแบบนี้ด้วยนะ มีแบบถูกขังในคุกอะไรแบบนี้ด้วยที่แปลๆมานะ ส่วนอันนี้ก็เรามาตามหาเอ็ดนะ มาถามกับยิม leader ยิม leader ก็เหมือนจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าบอกว่าเคยสู้กับเอ็ดมา2ครั้งนะ เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากเลย แล้วก็พ่ายแพ้เอ็ดทั้ง2ครั้งเลยนะ มันว่างั้นอะ มันก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเอสนะ มันก็บอกเราได้เพียงแค่นั้นนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้มันจะกลับไปที่ยิมแล้วนะทุกคน มันต้องกลับไปดูแลยิม โอเค ไปละ อันนี้เราสงสัยนะทุกคน มีบางสิ่งนะที่เรายังไม่เข้าใจ ทำไมถึงสู้กับเอส2ครั้งนะ ทั้งที่เวลาสู้ยิมมันสู้แค่ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วนะ มันเป็นสิ่งที่เราสงสัยนะ และคาใจอันนี้ คนนี้เขาก็พยายามอธิบายนะ เขาบอกว่าเมื่อคุณได้รับอัญมณีแล้ว คุณสามารถทำให้โปเกมอนของคุณใช้การโจมตีบางอย่าง ที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างมากนะ เมื่อต้องเคลื่อนย้ายระหว่างเส้นทาง แล้วก็ลีกาพลาสนะ จะทำให้เราเข้าถึงโปเกมอนลีกได้ ลีกาพาสนี่ก็น่าจะเป็นการเก็บรวบรวมเหรียญนะ ก็อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งแปลมานะอันนี้ยังงงอยู่เลยนะ ยังไม่เข้าใจ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราลองไปไอ้นี่กัน เดี๋ยวเราลอง เอ้ย อันนี้ที่ไหนวะ ไปไหนได้วะเนี่ย อ๋อ มาโผล่นี่ ขอลองคุยเลย มีใครให้ไอเทมหรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะไปไอ้นี่ต่อนะทุกคน จะลองไปสู้ที่ยิมดูนะ แต่ก็ไม่รู้อะว่ามันจะแบบสู้ได้หรือยังนะ เดี๋ยวขอคุยในนี้ให้หมดก่อนนะ เผื่อฟุกได้ไอเทม อะไรคุณตามาโยก เอ้ย นี่คุณตาไซตามะปะเนี่ย หัวล้านเฉียโอเค เดี๋ยวเราลองกลับไปที่ยิมดูนะ โอเค HP เราเต็มทุกคน เดี๋ยวลองมาที่ยิมกัน สู้ได้ยังเนี่ย รอบนี้เราเจอกับคู่แข่งของเรานะ มันบอกว่ามันเพิ่งเอาชนะยิมนี้มาได้เลยนะ โดยใช้เฮราคอสตัวเก่งของมันนะ พิชิตยิมนี้และได้เหรียญตามาแล้ว มันก็อยากที่จะมาไฟกับเราด้วยนะ อยากจะมาโชว์ว่าตัวเองเก่งอะไรประมาณนั้นนะ Confusion ไปเลย ผมลืมไปว่า Confusion ใช้กับตัวนี้ไม่ได้ Take Down เลยนะ เรียบร้อย นี่นะ เฮราคอสตัวเก่งมันบอก เป็นตัวที่ทำให้มันพิชิตยิมได้นะตัวนี้ โอ้ อีกทีเดียวเองอะ โอเค ล่วงไป ชนะแล้ว เป็นเลเวล 17 แล้วนะ อะไรเนี่ย มันอ้างนะทุกคน มันบอกว่าที่เราชนะมันได้เนี่ย เพราะว่ามันแบบ อ่อนแอแล้วนะ เพราะว่ามันเพิ่งสู้กับบาล็อกมานะ เนี่ย มันข้ออ้างทั้งนั้นนะทุกคน ไอ้ว่า แพ้แล้วแบบมีข้ออ้างนะ หน่อยแน่ ไม่ยอมรับว่าแพ้นะ พอโปเกมอนมันอ่อนแอนะ มันเลยแพ้ มันว่างั้นอะ แล้วก็ไป ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราไปฮิวก่อนนะทุกคน จะสู้ยิมละ HP ไม่เต็มไม่ได้นะ เราอย่าไปดูถูก gym leader มาทางผิดนะ มันสร้างทางเดินแบบซับซ้อนมากเลยนะ เรามาที่โปเกมอนลงกัญชา <laughs> ภาคนี้มันเถื่อนเลยนะผมว่า ดูที่รักษาโปเกมอนดิ <laughs> ดูข้างหน้าสัญลักษณ์ดีทุกคน โอ้โห เสี่ยงคุกมาก แต่เดี๋ยวนี้มันก็น่าจะถูกกฎหมายแล้วมั้ง เดี๋ยวเรามาที่ยิมกันต่อทุกคน ผมชอบหัวอีวากมากเลยอะ ลอดใต้หัว <laughs> โอเค ขอถ่ายภาพนี้ไว้ 1 2 3 แชะ โอเค ลุยยิมกันต่อ <laughs> จะเอาไปเป็นภาพไอ้นี่นะ ภาพปก เอ้ย อะไรเนี่ย เจอคาเคชิแล้วทุกคน รออยู่บนหินเลยนะ รอสู้กับผู้ท้าชิง รอสู้กับคนที่จะมาชิงเข็มกัดอยู่นะ ว่าแต่เราต้องไปตรงไหนอะ ผมไม่ชอบเลยว่าแบบนี้ <laughs> ตรงกลางเลยแล้วกันนะ ถ้าเราไปกลางรัวๆได้ไหม มันไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมอ่ะทุกคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าเราจะไปไงให้มันถูกอ่ะ นี่เข้าแต่รูกลางไม่ใช่ละ ลองเข้า อ๋อ รูนี้เจอท้าสู้ แสดงว่าน่าจะมาถูกนะ ถ้ามาแล้วโดนท้าสู้เนี่ย ปกติจะมาถูกนะ คือถ้าเข้ามาในนี้คือเราห้ามออกไปเลยนะ <laughs> Take down โอเค เรียบวุฒไป take อีกที เมื่อกี้ผมน่าจะแวะซื้อยามาด้วยนะ มารูนี้แล้ว เอ้ย เมื่อกี้ซ้าย กลางแล้วกัน ลองไล่เรียงมานะ ซ้ายกลางแล้วก็ขวา อันนี้ผมไม่ได้ survey มาก่อนนะทุกคนต้องขออภัยด้วย เฮ้ย นี่มันคนเมื่อกี้นี่หว่า ลองไปรูนี้แล้วกัน โอเค แสดงว่าต้องไปซ้ายก่อนแล้วก็มาขวานะ จากที่ลองดูเมื่อกี้ ซ้ายขวาแล้วค่อยกลางมั้ง เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วน่าจะลองกลางต่อนะ ตอนที่ survey ผมยังไม่ได้มาไอ้นี่นะ ยังไม่ได้มาแบบ ยังไม่ได้ลองเข้ามาในยิมนะ ก็เลยไม่รู้นะว่าต้องไปทางไหน แต่ดูจากเมื่อกี้แล้วเราต้องไปซ้ายก่อนแล้วก็ขวานะ แล้วก็กลางนะ เรียบร้อย ตอนนี้เรามาครบแล้วอะ ซ้ายขวากลาง ต่อไปลองกลางอีกทีหนึ่ง กลางอีกทีหนึ่ง มันไม่ใช่ว่ะทุกคน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ซ้าย ซ้ายคนนี้เราสู้ไปแล้ว เมื่อกี้เรามาซ้าย แล้วก็ขวา ขวาก็เจอคนนี้ แล้วก็กลาง กลับไปซ้ายอีกรอบแล้วกันนะ ซ้ายไม่มีอะไรวะ ลองดูขวาอีกรอบนึง ขวาก็ไม่มีอะไร กลาง กลางก็ไม่มีอะไร แล้วเราจะไปสู้กับ leader ได้ยังไงอ่ะทุกคน อะไรวะ ไปไงอ่ะ ย้อนกลับได้ไหม อะไรวะ ทำไมย้อนกลับง่ายจังอ่ะ อันนี้ซ้าย ซ้ายเจอนี่เลย ขวาไม่เจอใครอะ เอา ย้อน ขวา ซ้าย ตรง ขวา ซ้าย ตรง เหมือนเดิมนะ ถ้าอย่างเงี้ย ไปไงอ่ะ ตอนนี้สงสัยมากนะทุกคน หรือว่าซ้ายขวากลาง เนี่ย พอมาถึงตรงนี้เราควรไปไงต่อ ขวาแล้วกันรอบนี้ อ้าว ทุกคน เราเจอบนไดเฉย นี่ไง เรามาได้แล้วทุกคน อุ้ย ฟุกมากอ่ะ <laughs> ยังดวงดีนะแหม ในความโชคร้ายเรายังมีความโชคดี มีพูดถึงเอสด้วยนะ โอเค มาสู้กัน เราไม่ต้องสนใจแล้วเรื่องของเอส เราจะตีกับมันแล้ว โอเค นี่ไม่ได้กลับไปฮิวเลยนะทุกคน กลัวมาไม่ถูก <laughs> นี่มันยิมอะไรกันครับเนี่ย ตีไม่ค่อยเข้าเลยอะ ไม่ค่อยอยากใช้ท่า Take Down นะ เพราะว่าเราจะเสีย HP ด้วย ยอมใช้ท่า Confusion ไปอย่างเดียวนะ เราไม่น่าจะมีไอ้นี่ด้วยนะ Potion ด้วย ถ้าเกิดตัวนี้แพ้นี่คือจบเลยนะ เพราะอีกตัวหนึ่งเลเวล 5 ไม่สามารถสู้ได้นะ โอเค จัดการได้แล้วนะ Leader บากาล็อก ได้เข็มกัดมานะ เข็มกัดกาม่าเหรอ ใช่ไหม <laughs> ได้ TM 39 มาด้วย เรียบร้อยแล้วปะเนี่ย โอเค สู้เรียบร้อยแล้วอะ มีอะไรอีกไหม งูพูดถึงมันกระโดดลงมาได้ไงวะน่ะจากข้างบน <laughs> โอเค ทุกคนเป็นไง เรียบร้อยนะ แต่ผมยังสงสัยอยู่อะเดี๋ยวขอลองเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะ ว่ามันไปยังไงกันแน่นะ สมมุติเราตรงมานะ แล้วก็ ไปซ้ายก่อนที่ผมพูด จะเจอคนนี้นะ แล้วก็ลองไปขวาดู จะเจอคนนี้ แล้วก็ไปกลางนะ ไปกลางแล้วก็ไปขวาอีกที อ๋อ แค่นี้เองอะทุกคน อ๋อ สูตรมันมาอย่างนี้นะ โอเค เข้าใจละ ก็คือไปซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็กลางแล้วก็ขวาอีกทีนึงนะ เราก็จะเจอกับ Leader Barlock แล้ว ไปเดี๋ยวเราไปฮิวกันก่อน หาคุณจอยกัน ไม่เท่าไหร่นะยิมแรก <laughs> เราขี้โกงนะเราเก็บเลเวลมา คุณจอย thank you ขอชื่นชมหน่อยแตนแตน เข็มขัดแรกของลูฟี่นะครับได้มาแล้วเป็นเข็มขัดยิมหิน โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะไว้เราเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย